สวัสดีครับ สวัสดี เราจะมาต้มมาม่านะครับ ต้มมาม่าใบหม่อนนะครับ โอ้โห ร้อนๆ ครับ ดูครับ น้ำซุปของผมครับ นี่คือน้ำซุปใบหม่อนครับ อยู่นี่มีใบหม่อน แล้วก็มีใบเตยนะครับ แล้วก็มีมะตูม นี่เห็นไหมครับ น้ำสมุนไพรครับ นี่คือน้ำซุปนะครับ ที่เราจะลวกมาม่านะครับ มาม่าของเราเราก็จะใส่แครอทก่อนครับ ขูดแครอทใส่ก่อนนะครับ เพิ่มสีสัน เพิ่มรสชาติ ความอร่อยไปอีกครับ ไม่มีผักอื่นใด วันนี้มีแต่แครอท ผักหมด นี่ เราจะใส่แครอท พอจะประมาณนะครับ เราก็จะใส่มาม่าลงไป กินมากกินน้อยก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะใส่น้ำซุปเราเข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับ เติมน้ำซุปเข้าไปนะครับ น้ำสมุนไพรเติมเข้าไปนะครับ โอเค เยี่ยม เติมให้หมดนะครับ ทีนี้ตัวชูรสของเรา ก็คือตัวนี้ นี่ครับ ซีอิ๊วขาว พอ แค่นี้พอแล้วนะครับ ไม่ใส่เครื่องปรุงมาม่านะครับ แค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วครับ กินง่ายๆ ชิมดูครับ เยี่ยม จืดได้ใจ อร่อยแน่นอนสำหรับผมครับ สวัสดีครับ